อันนั้นเราลืมตัด
เกิดซ้ายบน มีรูนด้วย
จำได้ว่าตอนอันนั้นตอนนั้นอันนี้มาถามเราไม่ได้ทำให้ เรากำลังฉีกไปขวาบนมีอนัทอยู่ซ้ายบน
ผมกำลังปั่นอยู่ซ้ายบน
อ้าวขวาบนใครวะ
วิทย์นัทกมล
วิงวอล์ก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 
อ๋อ
ผมหามุม
ใช่จริงหรือเปล่า
เราลงไปข้างล่างแล้วเราลงล่างเราลงล่าง
วิงวอล์กวิงวอล์ก
เฮ้ยเดอะเดโมกอก่อน
เอ้าทำไมทุกคนถึงมา
เฮ้ยเขาตามผมมา
ประสบพบเจอ
รีบปั่นให้ไวนะรีบปั่นให้ไว <laughs>
เฮ้ยเรามีปั่นไวเราปั่นสามคนรัวๆเลย
ห้องวีห้องวีบ้านฟ้า
ปั่นไว้ปั่นไว้ปั่นไว้
เรียนตัวแล้ว
ปั่นเครื่องนี้ปั่นเครื่องนี้ต่อเครื่องนี้ต่อเลย สวย
แต่ตรงนี้เครื่องสามเครื่องติดกันเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนี้แยก
คิดว่ากี่เครื่องผมว่าคิดคิดว่าเดี๋ยวน่าจะไม่ถึงยี่สิบวิน่าจะล้ม
เฮ้ยเฮ้ย
เครื่องสามเครื่องเครื่องห้าเครื่อง
บูรี่เกิน
เค นี่กีออกตัวให้กูเหรอไอติกีออกตัวให้พี่เหรอ
ปั่นระเบิด
เออดีแล้วซูบีเมื่อกี้ทำถูกแล้ว
เปล่า
คุณกี่คุณกี่เขาจะปล่อยเราตายหลายรอบแล้วนะ
เปล่า
เขามาเขามา
<laughs>
ปืนมุมปืนมุมปืน
ใครปล่อยมือก่อนแพ้มา
อ้าววัดใจซะแล้ว
นี่เขาตามใครวะ
ผมได้ยินประโยคนี้บ่อยมากแล้วคนพูดก็มันจะปล่อยปล่อยก่อนตลอดเลย
อ๋อตามเราเขาตามเรา
เฮ้ยผมไม่ปล่อยคนหนึ่งอ่ะบอกเลย
ปั่นแยกไปปั่นแยกอย่าอย่าปั่นไอ้นี่ไปปั่นอีกฝั่งนึง
เขาตามเราเฮ้ยกำลังล่ามไปบ้านฟ้า
เอาผมไปขวาล่างแล้วกัน
เมื่อกี้ใครใครบอกใครใครบอกยี่สิบวินะฮัลโหลฮัล
บ้านฟ้ามั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
โหล
เฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออ ขิงอีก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 เอาเลย
เฮ้ย เออ อย่านะอย่านะ
อันนั้นเครื่องอันนั้นเครื่องนี้อันนั้นเครื่องนี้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  เครื่องนี้ปั่นสามได้เครื่องนี้ปั่นสามได้
<laughs>
<laughs>
เออปั่นบ้านฟ้านะปั่นบ้านฟ้า
เออเอ้ยหลุดแล้วเหรอ
หลุดแล้วดิ
แล้วมาแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหไปกันพร้อมหมดเลย <laughs> กูโดนแล้ว
โดนนี่ดิบอกแล้ว
ใครปล่อยมือก่อนอย่าให้รู้นะ
ไม่ได้ดูมันไม่ได้ต้องมาช่วงดึกๆก่อน
เดี๋ยวผม ผมมาบ้านฟ้า
มันหายไปไงนิ่มไปย้อนหาไม่เจอพี่มันลบเองเหรอพี่ต้นพูดก็เจอเลยแต่หัวร้อนนี่ก็เนาะไม่ควรเล่นกันก่อนนะ
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย <laughs> จะโอ้โห
ไอ้กีบอกรู้อยู่แล้วว่าปั่นอยู่บ้านฟ้าเองก็ลากมา
ผมไม่รู้พี่มันมันฉีกมา
อย่าอย่าอย่า
เขาเขาดันมาครับผมไม่ได้ตั้งใจ
เกม เกมนี้จะโยนใช่ไหมจะได้ไปพักอยู่ที่ศาลาเอาไง แวะมาไหว้เจ้าพอดีเลยเนี่ย
เขามาหาผม
โอ้โหตามถูกด้วย killer เก่งจังเลยอ่ะ killer เก่งมาก
เฮ้ยเขาไล่คุณสุบีเขาไล่คุณสุบีพี่ต้น
บ้านฟ้า
ไอ้กี
พี่ต้นอย่าลงไป
ผมเห็นโทเทมผมเห็นโทเทมผมอยากถอน
ต้นผมหิวผมหิวผมหิว
นี่นี่นี่
ไม่ไล่ผมอ่ะ
คนเดียวที่เชื่อถือได้คือนัทกมลว่ะ
ถอนโทเทมครับ ถอนผมถอนโทเทมอยู่ครับ
พี่ต้นวิ่งรอบแมปครบหนึ่งรอบแล้ว
ไม้ไปไม้ไปไม้ให้หมดเลยไปไม้ให้หมดเลย
นี่
ไล่ผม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 
บ้านฟ้าบ้านฟ้าปั่นได้
ซูบี
ผมไล่ผม
ซูบีเราเซตตู้ให้ได้เราเซตตู้ให้ได้ตู้นี้เราเซตให้ได้เราสามารถ
อ้าวไม้ไม้มันดี
แมทเมื่อกี้แมทเมื่อกี้เอาชิ
เด็ก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บหายแล้ว
เด็กปั่นจักรยาน
เรียบร้อย
ชิบหายแล้วมึงมาเข้าอะไรตอนนี้วะ
มาขูดกับรถ อ้าว เราเป้รู้ได้ไงอ่ะเขามาบอกเหรอ
กระโดดต่อหน้าเลย
เดี๋ยวเป้รู้แน่เขามาบอกเหรอ
คือมันอยากขำเลย
อะไรวะเมื่อกี้วิ่งไล่ซูบีอยู่
เอ่อพอดีต้องปั่นไฟนะใกล้ๆไปช่วยเลย
หูยอยู่กันเป็นเมตรเลย
ใครแค่
เป็นรอยยาวทั้งประตูเลย
ห่างแบบห่างจัดอะ
อ้าวอย่างนี้แล้วแล้วเรารู้ได้ไงอ่ะไปใครมาบอกอ่ะ
สวย
คือตอนนี้ผมต้องเอาตัวรอดเองนะครับ
ให้บอกให้
ไม่สามารถโดนแขวนห้ามโดนแขวน
เออผมผมพามาแล้วผมบ้านฟ้า
อุ้ยยังก่อนพ่อหนุ่ม
ใครแกล้งคุณต้นอย่าให้รู้นะ
เด็กนั่นแหละเดินมาบอกกัน แล้วไปเคลียร์ยัง
คุณต้นหิวให้หน่อยทีนึง
ไม่เอาไม่เอาจะปั่นไฟ
คุณต้นหิวให้หน่อยนิดเดียว
ไม่จะปั่นไฟจะเสร็จแล้วอยากปั่นไฟตาเนี้ย
ผมเต็มแล้วบัตรไฟอ่ะ
ขอทาง ขอทางหน่อย สวย
เต็มที่เลย
รูบี้โอ้ยคุณมาแล้ว
ผมไม่ตั้งใจ
โดนโดนแล้วโดนเองแล้ว
ผมไม่ตั้งใจ
มาหัวเราะ
โอ้โห
พับไม้บ้านฟ้าทิ้งก่อน
กระโดดเข้ามาเฉยเลย
หัวเราะหน้าตา
อ้า
ไอ้เหี้ย
เร็วเร็ว
หยุดหยุดขำไม่ได้เลยนะ
เอาเร็ว
เฮ้ยทำไมตามกูอะ
เออก็มีแต่ด้านกบนนี่แหละ
เขาไปเขาไปไหนไม่รู้
เด็กนั่นแหละเดินมาบอกกันแม่เขาไปข้างนอกเดี๋ยวกลับมาผมอ๋อ
เอ้าเขาเจอผม
ผมเซตบ้านฟ้าผมเซตบ้านฟ้าแล้ว
เจอผม
ยังยังยัง
บ้านฟ้าได้
ยังดีที่เขารีบมาเคลียร์
ได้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 ผมพามาผมพามา
ก็เคลียร์ไปเคลียร์ไป
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบไปก่อน
ผม
โอ้โหโดนได้ยังไงวะ
อุ้ย
ผม ผมปั่นเครื่องอยู่แป๊บนึง
มาแหละรอบนี้แหละรอบนี้แหละนี่ไง
เออ
เอาไปก่อนหนึ่งดี
แต่เด็กคงไม่ตั้งใจแหละนิ่มว่าจากเดอะนิ่มนะยืนตรงไหนเจ็บสุดครับ
ต้นให้ผมฮิวไหม คุณต้นให้ผมฮิวไหม
ฮะ
แอบขี่แล้วแหละ อยู่กับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวอะไรคือยืนตรงไหนเจ็บสุดครับอ่ะอาปิเตอร์
โอ้โหคีย์บล็อก เอาเขาไปหาใครอ่ะ
โอ้
เขาหา Kenob บี้
โอเค ไปปั่นละ
เฮ้ย ผมก็ไม่รู้ผ่ามเงียบกริบแฮ่เอาไป ตรงที่มีตะปูล่ะ
อ้าว มีคนหนีมาหาผมด้วย
<coughs>
มีโนวันไหมเราเอาต้องทดสอบดู
ผมมีกล้อง
ไปละ
อ้าว
เอาเอาออกเลย
เอ้า ออกเลย